สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาชมไผ่น้ำเต้าทองแคระ ที่ทางสวนได้ปลูกเอาไว้นะครับ ในกระถางแบบปากกว้างนะครับ เพิ่งลงไม่นานนะครับ ก่อนหน้าจะเลี้ยงเอาไว้นะครับ แล้วมันเริ่มแน่นก็เลยนำมาลง เลี้ยงไว้ในกระถางนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับว่าปกติแล้วไผ่น้ำเต้าทองแคระเวลาเขาออกหน่อนะครับ มันจะมีบางหน่อนะครับ ซึ่ง เวลาขึ้นเป็นลำขึ้นมาใหม่เขาก็จะยืดเพื่อนๆเห็นสองหน่อนี้ไหมครับสองลำต้น อ่าเขาก็จะยืดนะครับ ซึ่ง ถ้าหน่อไหนเขายืดนะครับเราก็คอยตัดแต่งเขาออก จากที่สังเกตนะครับ การที่จะเกิดหน่อยืดได้มันก็อาจจะมีหลายเหตุผลนะครับ ไม่ว่าจะส่วนของแสงแดดนะครับ เพราะว่าปกติเราต้องคอยตัดแต่ง ให้มีแสงแดดลงบริเวณลำต้นหรือว่าโคนโคนของเขาบ้างนะครับ รวมทั้งความอุดมสมบูรณ์นะครับ อาจจะให้น้ำให้ปุ๋ยมากเกินไปนะครับ จากที่ ปลูกมาหลายปีนะครับ แนะนำให้เลี้ยงแบบแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เขาจะ ให้ ปล้องที่ค่อนข้างเป็นเต้าสวยนะครับ ตัวนี้เป็นหน่อล่าสุดเป็นลำล่าสุดที่ขึ้นนะครับ จะมีหน่อใหม่ล่าสุดอ่าน่าจะเป็นต้นนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปล้องสวยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว อพอกาบใบเขาเริ่มเริ่มแห้งมันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบ แบบต้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่นำไปเลี้ยงนะครับ เราก็ เลือกตัดนะครับ ให้มันเหลือต้นที่ปล้องสวยนะครับ ถ้าสมมติว่าเรานำ เลี้ยงในกระถางขนาดเล็กนะครับ อาจจะวางที่ออฟฟิศหรือสำนักงานหรือบนโต๊ะทำงาน ช่วงที่เรานำมาวางก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้า มีช่วงระยะที่เรา ให้เขาได้แสงแดดบ้างก็จะดีนะครับ เราก็นำมาวางไว้ให้เขาได้รับแสงแดดบ้างนะครับ ก็มีหน่อใหม่ขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นหน่อใหม่ ตัวนี้ก็เริ่มจะทิ้งกาบแล้วนะครับเห็นไหมเขาก็จะเป็นปล้องสวยนะครับ ส่วนบางท่าน จะมีสอบถามนะครับ ว่าเออทำไมบางต้น อออกสีเหลืองทองนะครับ ที่ทางสวนทำเป็นกระถางเล็กๆแบ่งให้เพื่อนๆ บางต้นจะเป็นลำเขียวนะครับ คือถ้าเราเลี้ยงในที่ร่มนะครับ หรือว่ามี เหมือนกับว่าใบเขาคุมเยอะนะครับลำลำป้องเขาอะลำต้นเขาไม่ค่อยได้รับแสงนะครับ มันก็อาจจะออกสีเขียว ส่วน จุดนี้ผมลงไว้ใน จุดที่ค่อนข้างได้รับแสงแดดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า ลำของเขาออกสีเหลืองทองสวยนะครับ ส่วนตัวนี้มันเพิ่งอยู่ในกาบนะครับ เราเพิ่งออก มันเพิ่งจะออกนะครับ เดี๋ยวพอได้รับแสงแดดเขาก็จะออกสีเหลืองทองสวยนะครับ เมื่อเขาขึ้นสูงนะครับ เราก็ตัดแต่งให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการได้นะครับ นี่ยังไม่สวยนะครับ จริงๆตั้งใจเลี้ยงให้มัน สวยกว่านี้แล้วค่อยถ่ายนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ถือโอกาส ถ่าย ถ่ายเก็บบันทึกเอาไว้ด้วยนะครับ เบื้องต้น